Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบุกกระบังค่ะ
Welcome to P P Channel สวัสดีครับทุกคน
ไปอ่าอยากจะบอกนิดนึง เป็นความในใจที่อยากจะพูดกับศิลปินทุกคนว่า ช่วยเอาเนื้อเพลง <laughs> แปะไว้ใน description ให้หน่อยได้ไหม คือเอาจริงๆวันนี้เราจะทำหลายเพลงมาก
เออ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 
แต่ว่าเนื้อเพลงไม่มีกันเลย เราก็เลยต้องทักไปขอศิลปิน ซึ่งการทักไปขอศิลปินอะเราเข้าใจเขาเว้ยเราก็ต้องให้เวลาเขาเพราะเขาก็แบบว่าไม่มีเวลามานั่งแบบอาจจะกูส่งปุ๊บกูให้เลยเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นไงไม่ว่าจะขอเพลงอะไรที่ทุกคนขออะคือบุมทักไปขอศิลปินจริง
เออ เออ
แต่กว่าเขาจะให้มาเนี่ยคือมันใช้เวลานานมากอะไรอย่างเงี้ย
เออบางทีหลายวันนะอะไรเงี้ย
ใช่หลายวันมันก็มันก็จะยากนิดนึงอุ้ย
อืม ไปอยู่แค่นั้นแหละ
ยืรวบลงเลยไม่เอาอ่ะมันดูเตี้ยขอคือขอโอเคทุกคนวันนี้จะทำเองอะไรคะว่อง
เพลงของแบบว่า King of Hip Hop แบบของเมืองไทย เค เอส ทู พี Fix นี่คือแบบว่าเบอร์ต้นของเมืองไทยทั้งสามคน Thaitanium Southside Already Dead
<laughs> อ่า
แต่คนนี่คือแบบว่า เค เอส เนี้ย Thaitanium กับ เค เอส ก็คือแบบว่าหัวหอกอะ Southside ก็
จริง
ทู พี ใช่ไหม Fix นี่ก็เป็นเหมือนเป็นเหมือนผู้นำของแต่ละกลุ่มอะแล้วมีบางซีดด้วย
ช่วงนี้บางซี top form นะมาเรื่อยๆเนี่ย
บางเพลงเดือดๆนี่มีบางซีดมาแล้วช่วงนี้
<laughs>
ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ใช่ค่ะมา
แล้วก็ตามไป recap กันด้วยนะทุกคน
โอเค
คาราบาวแบบสองมือ ไม่ใช่
ทู พี
How about a cool skirt? Ooh, พวกกูว่า back in the store. Uh, ตอนนี้แค่ของมึงมาดู You got a team มึงไม่อยากเป็นศัตรู Ooh, sipping on juice มาจากนั้นยางแต่ตอนนี้ก็ brand new on my shoe. เธอแค่พัดจำไม่ต้องพู
พวกกูเดือดปุ๊บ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 มึง
โอ้โห
ปุ๊บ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 
อยู่ในสู้ ฮุบพวกกูแท็กมึงก็วู
เอ็มวีแม่งโคตรเดือดอะ
เออ
แท็กมาละแท็กมาละแท็กให้มันดูมันก็รู้ว่ากูเดือดปุ๊บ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  Hey มึงรู้ you know who who จะมากันเป็นแก๊งแล้วเป็นครู
อืม
แท็กมาละแท็กมาละแท็กให้มันดูมันก็รู้ว่ากูเดือดปุ๊บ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 ผ่านมากี่ปีนี่พวกกูก็ยัง
เฮ้ย
lit และยังไม่มี limit กูยัง right to the top ทำวงการเขากูรู้ว่าพวกเรานั้น legit พวกกูทำมันชีวิตมันไม่ใช่ว่าแค่ฮัทแต่พวกกูเดือดเดือด ทนได้ไม่เถื่อนเถื่อน
อืม
พวกมึงแค่เปลือกเปลือกพวกกูกำลังเดือดอย่ามาเสือก
อืม
เดินออกจากบ้านมาทุกวัน fashion week มันก็กูคนละขั้นยิ้มมึงมันคนละลิก rapper แบบมึงพวกกูเรียกพันธมิตรที่พูดไม่ได้ทำไม่ได้ทำมึงจะ speak
How about a cool skirt?
so shit
เรียกพันธมิตรเหรอ
พวกกูว่า back in the store.
ใช่ไหม
เมื่อกี้
Uh, ตอนนี้แค่ของมึงมาดู You got a team มึงไม่อยากเป็นศัตรู Ooh, sipping on juice มาจากนั้นยางแต่ตอนนี้ก็ brand new
ฟรีไฟ
ฟรีไฟ
on my shoe. เธอแค่พัดจำไม่ต้องพู
พวกกูเดือดปุ๊บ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 มึงอยู่ในสู้ ฮุบพวกกูแท็กมึงก็วู
เออ
แท็กมาละแท็กมาละแท็กให้มันดูมันก็รู้ว่ากูเดือดปุ๊บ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  Hey
ชอบท่อนปุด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 มากเลย
มึงรู้ you know who who จะมากันเป็นแก๊งแล้วเป็นครูแท็กมาละแท็กมาละแท็กให้มันดูมันก็รู้ว่ากูเดือดปุ๊บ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 
Yeah. ให้เด็กกินโจก่อนข้าวเช้า พวกที่ไม่ไม่ดีชอบก้าวร้าวใครจะมันดีอย่ามาพาเศร้า เขาทำกี่โมง it's my time now คือไม่ต้องโชว์ it's a shut down เพลงกูเต็มตัว look at me now back with a hit ถ้ามึงร้อยพาวเธอแค่มึงมีเธอชอบแก๊งเมา uh. เดี๋ยวแบบมึงพูดมึงก็พาทิ Now we on top of the pyramid อยากเข้ามาใกล้เราไม่ได้สนิท
อันนี้เนี่ยแบบว่า
How about a cool skirt?
กลุ่มผิดกฎหมายที่นั่งอยู่ใน
Ooh, พวกกูว่า back in the store.
โกดังกันนี่
ตอนนี้แค่ของมึงมาดู
เออเออ
You got a team มึงไม่อยากเป็นศัตรู
มันคือสตูที่นะผิดกฎหมายอะไรเขาอัดเพลงกัน
Sipping on juice มาจากนั้นยางแต่ตอนนี้ก็ brand new on my shoe.
ฮะ
นี่นี่
เธอแค่พัดจไม่ต้อง
โอ
มาแล้วครับ
พู
้หมายถึงอะไร
King King
อ๋อ
ปุ๊บฮูมึงอยู่ในสู้
King of the Hustle นะครับ
ฮูปกูแท็กมันก็วู trap มาละ trap มาละ trap ให้มันดูมันก็รู้มันกูเดือดปุ๊บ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 เฮ้ยมึงรู้ you know who who จะมากันเป็นแก๊งแล้วเป็นครู trap มาละ trap มาละ trap ให้มันดูมันก็รู้มันกูเดือดปุ๊บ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 
เดือดมันก็หม้อที่มันต้มอยู่บนเตาตอนนี้ rap มันระบาดมันก็โควิด
เอง
ไอ้พวกเด็กๆบอกให้พี่ดึงเบาๆปุ๊บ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 เดี๋ยวก็โชคอีก
เข้านี้ว่ะ
กลองมันเข้าไปนั่นก็
ปึ๊บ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 
บอกให้พี่ดึงเบาๆให้ดึงเบาๆ
โมเว สับและอย่าไปหลังจากโชว์เสร็จ วัดอุณหภูมิ I'm the coldest Highest in the room and you know it ต้มให้มันเดือดมันก็กูอยู่ใน kitchen ต้อง cooking that yeah อยู่ในหม้อ rap มาตั้งแต่มึงอยู่กันในผ้าอ้อมมึงควรจะต้องเรียกพวกกูว่าพ่อ
อืม
How about a cool skirt? Ooh, พวกกูว่า back in the store. ตอนนี้แค่ของมึงมาดู You got a team มึงไม่อยากเป็นศัตรู Sipping on juice มาจากนั้นยางแต่ตอนนี้ก็ brand new on my shoe. เธอแค่พัดจไม่ต้องพู
พวกกูเดือดปุ๊บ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 ฮูมึงอยู่ในสู้ ฮูปกูแท็กมันก็วู trap มาละ trap มาละ trap ให้มันดูมันก็รู้มันกูเดือดปุ๊บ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 เฮ้ยมึงรู้
ชอบความดึง
you know who who จะมากันเป็นแก๊งแล้วเป็นครู trap มาละ trap มาละ trap ให้มันดูมันก็รู้มันกูเดือดปุ๊บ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 
ยัดแม่ถูกพี่ก็มา
นะ
มา
แล้วล้าวนี่พี่น้องเอ้ย มากับพี่บ่าวเคช
signature เขา
น้องบ่าวเอ็กดียัดแม่ลอยโอ้ พวกกูเดือดจัดพวกกูลิดจัดโอ้ยัดแม่พวกกูร้อยร้อยร้อยโอ้ยัดแม่มึงอย่ามาทำลิดใส่กูนะยัดแม่กูตบเลยกูป๊อปเอาวะยัดแม่เอาเอ้ย
ดี
ยัดแม่พวกกูเดือดโอ้ยัดแม่ hiphop กำลังมาเว้ยยัดแม่แต่เป็นร้อยนะ เอ้ดีเศร้าไส้ไทยเทยัดแม่มาฟักเกอร์
เอ ดี Southside ไทเท
ยังซีกูของจริงยัดแม่พวกกูลอยโอ้ ภูเก็ตมันเดือดภูเก็ตมันร้อนภูเก็ตมันฮอตยัดแม่เดือดปุ๊บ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 โอ้
เออ เอาแต่ว่าเขาไม่มาไม่ไม่ได้ไม่ได้มีเขาใน เอ็ม วี นี่ใช่ไหม
ใช่
Free Fire อ๋อ
เหมือนแบบว่า
หยุดทุกคนค่ะ
ต้องอย่างนี้ทุกรอบเลยนะ
ใช่ก็ที่รักไม่ยอมหยุดอ่ะ
เธอชอบมาขัดใจเราทุกรอบเลยนะ
ไปฟังเรื่องใน recap
โอเคครับตามไป recap ครับผม
อ่า